อ่าตบมือหน่อยนะครับอ่าอย่าเพิ่งเข้าลูกอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าหนังใหญ่อ่า นี่นะครับจะเห็นได้ว่าวิวัฒนาการนะครับการดำเนินเรื่องรามเกียรติ์นะครับเมื่อสมัยก่อนจะเป็นการชักเชิดหนังใหญ่ก่อนนะครับหนังใหญ่ก็คือทำมาจากหนังวัวหนังควายนะครับเมื่อสมัยก่อนจะไม่มี ไฟฟ้าหรือว่าสปอตไลท์นะครับเขาจะใช้แสงจากการจุดไฟกะลาแล้วก็จะมีจอหนังใช้แสงตกกระทบนะครับให้เป็นลวดลายนะครับของหนังใหญ่อ่ะแล้วค่อยพัฒนาต่อมานะครับกลายเป็นโขนนะครับอ่าเริ่มเป็นเคลื่อนไหวได้มีการยกเท้าขยับมือ แล้วก็พัฒพัฒนาต่อมาเป็นหุ่นละครเล็กนะครับอ่าเห็นไหมครับอ่ะตบมือให้กับหนังใหญ่แล้วก็โขนด้วยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนล่ะ แกอย่าเพิ่งเข้าอืม แกอยู่ตรงนี้ก่อน เพราะทุกท่านน่ะเคยเห็นหนังใหญ่แล้ว โขนก็น่าเคยดูแล้วใช่ไหมครับคราวนี้เรามาเจาะละเอียดหุ่นละครเล็กเลยดีไหมครับอะไรอ่ะ ฮะ ดูแล้ว รอบเมื่อกี้นี้บางท่านเขาก็ยังไม่ได้ดู เออเนี่ยเห็นไหมครับเขาเริ่มเหมือนมีชีวิตนะครับ <laughs> อะไรลูกหัวเราะขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห เห็นเหมือนมีชีวิตใช่ไหมครับชาวต่างชาตินะครับเขานึกว่าข้างในเนี่ยเราเนี่ยมีอิเล็กทรอนิกส์นะครับกลไกอิเล็กทรอนิกส์แต่ที่แท้ไม่ใช่นะครับภูมิปัญญาชาวบ้านตั้งแต่ร้อยกว่าปีนะครับ มีกระเดื่องแค่สองอันนะครับเอาไว้ยักหน้านะครับ ยักหน้าอ่ากับเอียงซ้ายเอียงขวาแค่นั้นเองแต่ต้องใช้ความสามารถฝึกซ้อมหน่อยนะครับเอกลักษณ์ของหุ่นละครเล็กนะครับก็ง่ายๆครับหุ่นหนึ่งตัวต้องใช้ผู้เชิดถึงสามคน ผู้เชิดจะบังคับส่วนไหนของหุ่นบ้าง คนที่หนึ่งภาษานักเชิดเขาเรียกว่าคนเชิดตัวกลาง คนเชิดตัวกลางไม่ได้ยืนอยู่ตรงกลางนะครับก็คือคนนี้จะบังคับที่แกนกลางของหุ่นก็คือบังคับที่ศีรษะและมือซ้ายของหุ่นนะครับมือซ้ายก็มีกลไกเป็นลูกลอกนะครับอ่าคอยไว้หมุนนะครับมือก็จะตั้งขึ้น คนที่สองจะบังคับเท้าสองข้างให้เคลื่อนไหวไปตามลีลานะครับ คนที่สามบังคับที่มือขวานะครับสามคนต้องรวมใจให้เป็นหนึ่งถ่ายทอดชีวิตสู่ตัวหุ่นละครเล็กนะครับ หุ่นละครเล็กจะนำเดินเรื่องหรือเล่นแสดงเรื่องรามเกียรติ์เป็นหลักนะครับหุ่นละครเล็กจะไม่สามารถพูดได้ เขา อะไร แกพูดได้ แกเนี่ยนะ อ้าปากขนาดนี้นะ พูดได้อยากจะพูด โอ้โห ดู อยากจะพูดพูดได้ อยากพูดจริงอ่ะอ่าอ่าพูด ไม่ต้อง test เซนทรัลไมค์เขาดีไม่ต้อง test ไมค์เขาดังพูดเลยเขารอดูอยู่เนี่ย โอ้โห นี่พูดเหรอเนี่ย โอ้โห เขาพูดไม่ได้เขาใช้แต่อวัจนภาษาหรือภาษาร่างกายนะครับในการตีบทหรือเจรจา เดี๋ยวเรา มาดูกันดีกว่าว่าทุกท่านเนี่ยที่อยู่เซ็นทรัลเนี้ยมหาชัยเนี่ยเริ่มดูหุ่นละครเล็กเป็นหรือยัง ขอวอร์มก่อนโอ้โหฟิตขนาดนั้นขอขอวอร์มก่อน โอ้โหวิดพื้น โอ้โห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 เฮ้ยอย่างนี้เด็กๆไปวอร์มเด็กๆไปมือเดียวได้ไหม มือเดียวอ่ะได้ได้ โอ้โหนี่มือเดียวโอ้โห นิ้วเดียวได้ไหมพี่ขอนิ้วเดียวเลยถ้าแข็งแรงอ่ะนิ้วเดียวได้ไหม โอ้โหดูนิ้วเดียวอืมโอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาอย่างนี้ ไม่มีมือได้ไหม ได้ไหม โอ้โหไม่บ้าเออบ้าเลยเนี่ยแกไม่มีมือใครวิ่งได้ที่ไหนหรอ อืมก็มีแกวิ่งได้ บอกพอยัง พอแล้วนะ เอาอย่างนี้พี่ทำท่าดีกว่าทำอารมณ์อะไรก็ได้ เราให้เนี่ยแขกผู้มีเกียรติเนี่ยหรือว่าลูกค้าทายกัน ดูซิว่าเขาอะเริ่มดูหุ่นละครเล็กเป็นหรือยัง โอเคป่ะโอเคเชิญครับ เดี๋ยวเรามาทายกันนะครับว่าเขาแสดงอารมณ์อะไร โอ้ตบมือให้มันหน่อยมันบ้ายอขนาดนั้นเลย โอ้โห โอ้โห โอ้โหเป็นไงครับอารมณ์อะไรครับพี่คนไทยอารมณ์อะไรครับพี่รู้ไหมลูกอารมณ์อะไรครับ อารมณ์อะไรครับ โกรธโกรธถูกไหมครับไม่ถูกอารมณ์อะไรครับ เจ็บเท้า บ้าเอ้ยแกนี่ ถูกแล้ว อารมณ์โกรธเขาเริ่มดูเป็นแล้ว เอาอย่างนี้อารมณ์โกรธนี่มัน เบสิกเอาแบบเราแบบโชว์เดียวอะวันนี้วันสงกรานต์ด้วยประเพณีไทย เอาแบบโชว์เดียวอารมณ์แบบดีๆมากดูดิว่าเขารู้ไหม ได้ปะได้เชิญครับเดี๋ยวดูอารมณ์ดีๆครับแบบอินเตอร์เลยนะพี่แบบโชว์เดียวเลยนะอ่าโอเคสไลโย โอ้โหดูมัน วันสงกรานต์ โชว์เดียว เขารู้กันเลย รู้รู้ป่ะครับสไลโย โอ้โห ไม่ได้เรื่องเลยเอาอย่างนี้แล้วกัน เอาเป็นประโยคเลยได้ไหมยาวๆเลยได้ไหม ยาวๆเลยพี่ทำท่า เดี๋ยวฉันแปลให้ อ่าโอเคฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูว่าทุกท่านเริ่มดูหุ่นละครเล็กเป็นหรือยังอ่าเดี๋ยวดูนะครับ ว่าเขาจะบอกอะไรนะครับตัวหันมา อันนี้ตัวเขานะครับ อ่าตัวเขา รักนะครับอ่ารักรักใคร โอ้ยทุกคนเลยที่นั่งอยู่ตรงนี้โอ้ย พูดแล้วมันเขิน เฮ้ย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 อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว พี่ โอ้โห แค่นี้ก็ขำท้องแตกท้องแตนแล้ว แล้วพี่ไปขนาดนั้นเดี๋ยวน้องก็ช็อกตายทำไงเนี่ย นะ ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ขึ้นมาได้แล้ว โอ้โหลงไปขนาดนั้น แกลงไปขนาดนั้น เดี๋ยวน้องเขาช็อกตายเอ้าเป็นกระสือเลยเอ้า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 หุ่นพังเลยเอาแล้ว ใครรับผิดชอบเนี่ย ฉันอีกเหรอ โอ้โหต้องรับผิดชอบอีก อ่ะโอเคตบมือให้กับพี่หนุมานหน่อยนะครับ โอเคโอเคเชิญครับ อ้าว ไม่ต้องโทษสาวแกแหละเดินตุ้มจ้านแหม อ่ะเมื่อกี้คือเรียกน้ำย่อยนะครับ